ZTV.
สวัสดีครับ ZTV มาแล้วนะครับ และช่วงของ Z Street ครับ ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu อยู่กับกูรูยุทธครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับแอมครับ
ช่วงนี้พี่ยุทธอากาศร้อนแบบสุดๆเลยพี่ร้อนแบบนี้นะครับ มีผลยังไงกับรถของเราไหมครับ แล้วก็เวลาที่เราเดินทางขับไปไกลๆเนี่ย
ครับ
รถจำเป็นต้องจอดพักไหมเครื่องยนต์มันจะร้อนไปด้วยไหมพี่
ถ้าเรามองในฤดูกาลประเทศไทยนะฤดูหนาวร้อนฝน แต่ละฤดู ถ้าเราใช้รถความยากง่ายอุปสรรคก็คล้ายๆกัน พอเป็นฤดูร้อนเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เราให้ความสำคัญคือในเรื่องของรถยนต์ต้องพร้อมขับในอากาศที่ร้อนยางรถยนต์นี่คืออยู่กับพื้นถนนไปตลอดเวลาแล้วก็ยางรถยนต์วิ่งอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นความร้อนสะสมเกิดสูงก็ต้องเน้นในเรื่องของคุณภาพยางรถยนต์นะครับว่าใช้มากี่กิโลเมตรกี่ปีแล้วนะครับและถึงระยะเวลาที่จะต้องสลับเปลี่ยนยางหรือยังนะครับจุดต่อมาคือความแม่นยำในการเช็คค่าความดันลมยาง
ครับ ครับ
ระบบระบายความร้อนของรถยนต์เนี่ยก็คือจะมีหลายๆส่วน
ครับ
รถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเบนซินมักจะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น turbocharger ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือน้ำมันเครื่อง
ครับ
เอาน้ำมันทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับการหล่อลื่นมาเช็คมาเปลี่ยนให้หมด ถึงระยะทางถึงระยะเวลาเปลี่ยนถ่ายหรือยังนะครับน้ำมันเครื่องก็คือกลมๆครับ10,000 กิโลเมตร
ครับ ครับ ครับ
น้ำมันเกียร์อัตโนมัติก็คือดีที่สุดคือ 20,000 กิโลเมตรอย่าไป 40,000 เลยนะครับส่วนต่อมาครับน้ำหล่อเย็น น้ำหล่อเย็นอยากให้มองในระบบนะครับว่าเราไม่ได้เติมน้ำหล่อเย็นล้วนๆนะครับเพราะว่าน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยภาษาอันหนึ่งคือน้ำยากัดสนิม
ครับ อืม
นะครับต้องมีส่วนผสมของน้ำยาหล่อเย็นกับน้ำเปล่าในสัดส่วนที่เป็นไปตาม maker นั้นๆและเมื่อเติมเสร็จต้องมีการสตาร์ทติดจริงนะครับว่าเมื่อเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำออกน้ำที่เติมเข้าไปเนี่ยไม่ใช่คำตอบว่าเติมเต็มแล้วต้องสตาร์ทรถและต้องให้ตัวเทอร์โมสตัททำงาน
ครับ ครับ
ทุกอย่างก็จะเข้าระบบครบว่าน้ำที่ในถังหลักกับถังพักน้ำถูกต้องตามระดับนั้นๆนะครับน้ำมันพวงมาลัย power นะครับน้ำมันเบรกอะไรต่างๆน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนได้คือต้องเปลี่ยนตรงตามระยะสิ่งถัดมาครับก็คือเป็นเรื่องของแผงต่างๆและอย่างเช่นแผงคอยร้อนของตัวระบบปรับอากาศสกปรกไหมล้างด้วยนะครับ
ครับ อ๋อ
ด้านหน้าสุดที่เรียกว่าอินเตอร์คูลเลอร์เป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
ล้างทำความสะอาดด้วย
โอ้
หม้อน้ำ
ครับ
นะครับและดีที่สุดครับในรถละ ก็คือล้างตู้แอร์1ปีต่อ1ครั้งนะครับล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดตู้
ครับ ครับ
ทำให้เราเนี่ย ใช้แอร์แบบสะอาดอากาศสะอาดมีกรองที่เป็นตัวกรองดักฝุ่นได้ด้วยยิ่งดีนะครับอย่างตัว isuzu เช่นกัน isuzu ทุกรุ่นในส่วนของตัวที่เป็นระบบปรับอากาศที่เป็นด้านในรถยนต์เนี่ยมันจะมีในส่วนของกรองแอร์
ครับผม
แล้วก็สามารถที่จะกรองฝุ่น PM 2.5
ถ้าเราไม่ได้ล้างตู้แอร์มีผลกับเรื่องความเย็นของแอร์ไหมพี่
ความเย็นจะอาจจะมีผลส่วนหนึ่งครับแต่ความสกปรกเนี่ยมันก็คือเป็นที่มาของทุกๆเรื่อง
ครับผม จะมากกว่า
ถ้าเราล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้ปีละ1ครั้งตลอดเวลาเลย
ครับ ครับ
โอกาสที่แอร์จะเสียทั้ง unit แล้วก็พอเปลี่ยนทั้ง
ครับ
unit เนี่ยโอกาสก็จะเลื่อนไปไกลมากขึ้น
ฟังจากพิยุทธมาแล้วนะฮะก็ต้องดูแลรถของเราเนี่ยกันไปยาวๆฮะจะได้ใช้กันไปนานๆนะครับวันนี้หมดเวลาของ Z Street แล้วครับขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ครับ